สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์นี้มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ถ้าเกิดเจอไพ่ลายนะครับให้แปลให้ดูไว้เลยว่าเป็นไพ่ แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับไพ่ The World เด็กถือดาบนะครับ Four of Cups Six of Swords นะครับ ไพ่ไนท์ถือไม้ หกเหรียญ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ สิบถ้วย Temperance นะครับไพ่ใบสุดท้าย ราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ The Magician นะครับ โอเคไพ่ครบทุกใบแล้วเรามาอ่านพลังงานกันเลยนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกนะอิทธิพลของไพ่นะครับใบแรกของคุณสำหรับชาวมังกรได้ไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบเขาเรียกว่า อยากจะมีการทดลองอยากจะมีการเรียนรู้อยากจะมีการแบบเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น คือเด็กถือดาบเนี่ยบางทีแล้วอะครับมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความกระตือรือร้นสูงนะมีการที่อยากจะรู้อยากจะลองอยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เกิดความชำนาญมากขึ้น เราอาจจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวมังกรอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเอาแต่ใจตัวเองไปสักนิดนึงหรือบางคนอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ร้อนรนนะครับหุนหันพลันแล่นบ้างคิดอะไรทำอะไรอาจจะยิ่ง กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจมากจนเกินไปอิทธิพลของไพ่ Page of Swords เนี่ยไม่ได้มาเพียงใบเดียวมีราชินีถือดาบมา คุณอาจจะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนามาถึงราชินีถือดาบได้มันแปลว่าคุณจะค่อยๆเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับเรียนรู้เลือกตัดสินใจได้ถูกได้ควรมากขึ้นจากเด็กถือดาบตอนแรกเราก็ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับพอเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มเหมือนกับมีการตกผลึกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีการพัฒนายกระดับจิตใจยกระดับความรู้ความสามารถขึ้นมามากขึ้นทำให้ตัวคุณนะครับเข้าใจในสัจธรรมมากขึ้นจนเป็นราชินีถือดาบจนทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วมีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับแต่ยังไงยังใช้อารมณ์อยู่เหมือนกันเพราะว่ายังไงขึ้นราศีธาตุ ลมนะครับแปลว่ายังใช้อารมณ์อยู่พอสมควรดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรมากจนเกินไปนะครับตัวคุณเองเนี่ยจะพัฒนาเป็นราชินีถือดาบใช่ไหมครับระมัดระวังนิดนึงอาจจะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับหรืออาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วยเกิดขึ้น สี่ถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความนอยอยู่พอสมควรบางทีเราก็อารมณ์เหมือนแบบเด็กนิดนึงอะนะครับเนาะถึงแม้เราจะแบบเออค่อนข้างโตมาขึ้นมาละเริ่มรู้สึกว่าเราเรียนรู้เราปรับอะไรได้มากขึ้นละเรามีเหตุผลมากขึ้นละแต่เราก็ยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันเป็นเนกาทีฟอยู่บ้างสี่ถ้วยคือการเปรียบเทียบสี่ถ้วยคือการที่ตัวคุณเองอาจจะคิดว่าฉันทำเยอะแต่ฉันได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับ Six of Pentacles ตรงนี้เลยสังเกตดูว่าเศรษฐีคนนี้นะครับถือตาชั่งแปลว่าความยุติธรรมแปลว่าการอยากให้การให้แต่ เศรษฐีคนนี้ให้ไม่เหมือนกัน ให้ผู้หญิงคนนี้นะครับแต่ผู้ชายคนนี้ร้องขอกลับไม่ได้นั่นแปลว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนคุณที่กำลังแบบถูกตัดสินว่ามันดูไม่ค่อยยุติธรรมหรือเปล่าเพราะว่าเราอะทำผลงานได้ดีนะเราพยายามแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ปรับทุกอย่างแล้วแต่เหมือนกับเขายังให้ความสำคัญกับเราไม่มากพอก็ได้เช่นกันเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แบบนี้เป็นต้นอันนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องปล่อยวาง อย่าเพิ่งไปยึดติดบางทีแล้วอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจโมเมนต์ของเราทั้งหมดเพราะเขาไม่ได้มานั่งดูเรานะครับตั้งแต่แรกจนจบเขาถึงจะเข้าใจเราทั้งหมดเข้าใจนะว่าเราต้องรู้สึกนอยนะเราต้องรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหานะมีอะไรที่มันรู้สึกไม่เท่าเทียมรู้สึกแบบมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นอันนี้ผมเข้าใจเพราะผมเนี่ยเป็นคนขี้นอย เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟง่ายเราตั้งใจกว่าคนอื่นเราพยายามกว่าคนอื่นเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนอื่นแต่เราได้รับผลนั้นน้อยกว่าคนอื่น เพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยไม่เคยกลัวนะกับการทำงานหรือการทำอะไรก็แล้วแต่แต่กลัวคือการทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่แบบเท่าที่เราต้องการหรือเท่าที่เราลงทุนไปอันนี้คือสิ่งที่ผมพบเจอมาตลอดชีวิตนะครับทำน้อยได้น้อยทำมากก็ยังได้น้อยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้สำหรับชาวมังกรสำหรับครึ่งเดือนหลังนี้แต่อยากให้คุณนะครับไม่สิ้นหวังนะเพราะว่าชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณนะครับถึงแม้จะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกน้อยแต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นพอหลังๆไปเนี่ยคุณเติบโตคุณพัฒนาได้ถึงควีนถือดาบเมื่อไหร่นะคุณก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของการงานมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดคุณจะค่อยๆมีทักษะมีการเพิ่มเติมมีเพิ่มพูนความรู้สิ่งต่างๆนั้นก้าวกระโดดทำให้คุณมีความโดดเด่นทำให้คนอื่นเขากลับมาจับตา จ้องกับตัวคุณมากขึ้น เปลี่ยนจากคนที่ตัวคุณเองถูกเมินกลับได้รับสิ่งดีๆ คนกลับกลายเป็นคนนี้แทนคนนี้ เห็นไหม คุณกลับได้รับสิ่งเหล่านี้จากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น เห็นไหม เพราะเราเติบโตในเรื่องของศักยภาพ เราไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เราใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งเหมือนราชินีถือดาบ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ แล้วไนท์ถือไม้เนี่ยแปลว่าม้ามันก้าวกระโดดถูกไหมครับ มันแปลว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ advance มากขึ้น เราสามารถมีความโดดเด่น เราสามารถที่จะมีอะไรดีๆทำให้คนอื่นเขาหันกลับมา จ้องเรามากขึ้น หันมาใส่ใจกับเรามากขึ้น ให้โอกาสกับเรามากขึ้น เราจะมีโอกาสของการมีศักยภาพในการดึงดูด ให้เขานั้นเห็นศักยภาพของเรามากขึ้น มีการเติบโต มีการพัฒนาในเรื่องของสายการงานของคุณมากขึ้น ได้รับการตอบโจทย์ ได้รับการพัฒนา มีไอเดีย มีความคิด มีการต่อยอด มีการพัฒนา มีการเติบโตแบบก้าวกระโดด เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยชาวราศี มังกรลัคนามังกรเนี่ยจะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางของการงานนั้นเติบโตพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักปรับ คุณต้องรู้จัก balance ทุกอย่างให้มันเกิดความสมดุล จริงๆไพ่สองใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของความ balance นะครับ คือ Temperance คือไพ่ของการ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือการปรับการเปลี่ยนแปลงการทำสมดุล ส่วนไพ่ Six of Pentacles ก็คือไพ่ของการทำสมดุลเหมือนกัน ถ้าคุณได้รับความอายุติธรรม ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนต้องรู้จักยืดหยุ่น ต้องรู้จักแก้ไขปัญหา อย่ายึดติดกับแผนสิ่งต่างๆเดิมๆเพราะว่าอะไรครับที่พูดเนี่ยคือดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคนาของคุณอยู่ มันเป็นดาวแห่งความตรึง ดาวแห่งความยึดติดดาวแห่งความแบบยึดมั่นเกินไป ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นดาวเสาร์ที่ดีคือความอดทน ความอดกลั้น ความจริงใจ ความมุมานะพยายาม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ แล้วคุณจะเติบโตพัฒนาไปในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สมดุลของคุณนั้นจะมีโอกาสในทิศทางที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรู้สึกเหมือนเป็นความอายุติธรรม ให้คุณค่อยๆปล่อยวางมันไป ปล่อยพลังงานไปด้านลบ อย่ายึดติด อย่ายึดมั่น อย่าหวาดระแวง อย่าคิดมาก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พยายามมีความหวังใหม่ เติมพลังงานในด้านบวกให้มาก แล้วคุณจะสามารถจบสิ้นปัญหาต่างๆ แล้วคุณจะค่อยๆเติบโตพัฒนาที่ดีได้จากไพ่ The World The World หมายถึงการจบสิ้นและการเริ่มต้นใหม่ คุณต้องเคลียร์พลังงานในด้านลบออกไป เพื่อรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะครับ energy ใหม่ๆเข้ามา ก็คือไพ่สิบถ้วยเห็นไหม สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันจะมีความแฮปปี้มากเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเติบโตในสายงานของคุณ มีการพัฒนา มีการเติบโต มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจากไพ่ The World โดยเฉพาะใครทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คุณจะได้รับสิ่งดีๆกับเขาเนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงคนนี้แทนที่จะเป็นผู้ชายคนนี้ ทำให้ตัวคุณได้รับในสิ่งดีๆถ้าคุณทำงานกับบริษัทข้ามชาติบริษัทต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลแบบนี้คุณจะดีมากแต่ถ้าเกิดคุณทำกับบริษัทที่เป็นคนไทยคุณอาจจะต้องใช้การโชว์ศักยภาพมากกว่าเล่นท่ายากมากกว่าคุณถึงจะเอาชนะและเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าสิบถ้วยมาแปลว่าคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาแทนที่คุณจะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจหรือรู้สึกเปรียบเทียบต่างๆโยนมันทิ้งไปรับพลังงานด้านบวกมาเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับอิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นไพ่ Six of Pentacles นะครับแล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles เนาะ แปลว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรใครที่กู้ยืมเงินมีโอกาสได้รับสินเชื่อได้รับการได้เครดิตสินเชื่อนะครับจากธนาคารเนาะไม่ว่าคุณจะไปซื้อบ้านซื้ออสังหาซื้อที่ดินซื้ออะไรเงี้ยคุณก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ พูดง่ายคือสามารถยื่นกู้สินทรัพย์นั้นผ่านได้ประมาณนี้ส่วนใครนะครับที่แบบตั้ง ขายที่ดินอะไรเงี้ยไว้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับตรงนี้เหมือนกัน ได้รับเงินก้อนอาจจะมีเศรษฐีนีนะครับมาซื้อคุณก็ได้เช่นกันเนาะหรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการขายบ้านค่อนข้างยากนิดนึงนะหลายคนมาถามเนี่ยคือลำบากเหมือนกันนะที่จะตอบเพราะว่าบางทีแล้วที่คุณอาจจะไม่ใช่ทำเลที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรแบบสมกับราคาที่คุณตั้งเอาไว้ก็ได้เช่นกันดังนั้นคุณก็ต้องใช้เวลากับการที่ต้องอดทนต้องรอคอยตรงนี้นะครับแต่ยังไงไพ่ก็ยังบอกว่ามีโอกาสที่จะได้สินทรัพย์เงินก้อนโตแบบนี้ได้เหมือนกันจากราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็รายได้ของคุณค่อนข้างได้เป็นกอบเป็นกำเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยก็ค่อนข้าง advance พอสมควรเนาะแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินที่ดีดูมาแทบทุกราศีนี่คือขึ้น King Queen สิบเหรียญหนึ่งเหรียญกันเยอะเลยแสดงว่าการเงินของเดือนมีนาคมเนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับได้รับผลตอบแทนได้รับผล return ต่างๆนั้นเติบโตมั่นคงมากขึ้นนะครับใครที่ลงทุนไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับปันผลนะครับได้รับส่วนแบ่งหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้การแบบส่วนแบ่งการเงินอะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยคือเงินค่อนข้างแบบเยอะมากพอสมควรเลยนะครับก็ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับหรือ ใครที่จะซื้อลาภลอยอะไรแบบนี้เรามาดูกันว่าจะมีโชคลาภยังไงกันบ้างนะครับ ช่องนี้สนับสนุนให้คุณลงทุนนะครับจะได้มีสินทรัพย์ในเรื่องของการเงินแล้วก็มีในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับในทรัพย์สินแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการมีการเกษียณแบบนี้เป็นต้นเนาะไพ่ใบแรกคือคิงถือไม้นะครับ Page of Swords เนาะไพ่ใบสุดท้ายคือ Nine of Cups เกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณอาจจะมีความหงุดหงิดนิดนึงกับในเรื่องของการลงทุนอาจจะยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ Page of Swords มาสองใบเลย รู้สึกเหมือนมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงทุนยังไงจะทำยังไงดี การเริ่มต้นยังไงดี บอกไว้ก่อนว่าใครที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับ แต่สนใจที่อยากจะมีเงินเก็บเงินออมเงินเกษียณ หรือมีเงินความมั่งคั่งใดๆเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าคุณมีโอกาสทิศทางที่ดี เพียงแต่คุณต้องติดอาวุธในเรื่องของความรู้นะครับ คุณต้องรู้ให้ได้ รู้ให้จริง รู้ให้เหมือนกับ คือไม่ต้องถึงกับรู้จริงรู้จังขนาดนั้นก็ได้ แค่เข้าไปแบบ เรียนรู้นะครับบ้างนะ แล้วก็พยายามแบบเขาเรียกว่าปลุก mindset ของตัวเอง เข้าใจ mindset ของการลงทุนของตัวเองว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน บางคนนะครับลงทุนในสินทรัพย์เนี่ยเสี่ยงน้อยหน่อย คุณได้รับผลตอบแทน ชัดๆ ชัวร์ๆนิดนึงนะก็จะเป็นกองทุนรวม ส่วนลงทุนได้มากหน่อยนะครับเพื่อผลตอบแทนเยอะหน่อยก็เป็นหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีใครที่ชอบแบบการผันผวนสูงๆรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยก็คริปโตไปเลยนะครับเนาะหรือบางคนนะครับรับสินทรัพย์ได้ทุกแบบก็คือแบบผมเนี่ยรับได้ทุกอย่างก็คือลงในทุกอุตสาหกรรมทุก ลงการลงทุนเลยมีทั้งคริปโตเคอเรนซีนะครับเรื่องของ กองทุนรวมแล้วก็หุ้นนะครับกระจายลงไปให้หมดเลยนะแต่คุณต้องพยายามติดความรู้นิดนึงนะครับอย่ากระโดดลงมาโดยที่ไม่มีความรู้เด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะรับความเสี่ยงหรือความผันผวนไม่ได้เนาะอิทธิพลของไพ่ King of Wands เกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะ top form นะคุณอาจจะมีแนวโน้มของการมีพลังงานมี energy ในเรื่องของการลงทุนมี mindset ที่ดีนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดในเรื่องของการลงทุนสามารถที่จะมีโอกาสดีๆกับการลงทุนนั้นประสบความสำเร็จมีไพ่ Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณค่อนข้างแบบมีความสุขความสมหวังในเรื่องของพอร์ตเลยนะพอร์ตอาจจะเติบโตพัฒนาที่ดีมากเลยหรือคุณอาจจะมองเห็นอนาคตนะครับมองเห็นพอร์ตของคุณเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆเลยคุณเรียนรู้คุณปรับคุณเข้าใจแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ลงทุนได้ในสินทรัพย์โดยเฉพาะความเสี่ยงสูงอย่างคริปโตเคอเรนซีแต่บอกไว้เสมอว่าต้องมีการติดอาวุธในการเข้าใจการลงทุนและรับผลความเสี่ยงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่อยากลงทุนแล้วก็ไม่เข้าใจหรืออยากจะลงทุนอยากจะเริ่มต้นเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับว่าจะเทรดที่กระดานอะไรหรือยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมจะช่วยตอบให้เนาะตามที่ผมได้มีประสบการณ์ในการลงทุนนะครับเดี๋ยวจะช่วยในการอบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือต้องการแชร์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับจะมาทยอยตอบเนาะ หรือช่วยๆกันตอบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีในเรื่องของ mindset ในการลงทุนเนาะคือคุณอาจจะแบบอยู่เฉยๆ คุณก็มีเงินเข้ามาในพอร์ต แล้วก็มีเงินลงมีเงินใช้ก็ได้ เพราะว่า Nine of Cup เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีสินทรัพย์ที่มีความอยู่ตัวแล้วเกษียณแล้ว หรืออาจจะมีการเติบโตมีความมั่นคงแล้วนะครับทำให้ตัวคุณไม่ได้เดือดร้อนกับการเงินเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นเนาะแสดงว่าก็มีอิสระภาพทางการเงินนั่นเอง จะมีความ happy พอร์ตบวกนะครับ ประมาณนี้ได้เช่นกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ